เดี๋ยวจอมจะน่ากลัวไป
เต็มจอดิวะไอ้เหี้ย
โอเค เต็มจอเปิดได้พี่ไปเปิดตรงกราฟิก
เต็มจอเต็มจอเต็มจอ ใครใครเปิดโหมด Windows ต้องอมกลวยคนเปิดเปิดเต็มจอ
โอ้โห
มากูเปิดกูเปิดโหมด Windows แล้ว
ล้างรอแล้วกันพี่
กูเปิดกูเปิดโหมด
เดี๋ยว
Windows แล้วมามามาให้ครบเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย X previous Z previous X next toggle my mute push to talk T
นี่มันมีชุดด้วยนี่หว่าทางซ้ายมีชุดด้วยเนี่ย
เรามาเพราะคุณ เรามาเพราะคุณต้องการยอดยอดยอดวิว
พร้อมพี่
UNDERWARD
Ready ไปเลยเหรอ
ไปแล้ว เฮ้ย ใครตบยุง
เฮ้ยโห
อุ้ยเยี่ยภาพ
ยาก
ไอ้เหี้ย
แม่งน่ากลัวจัด
โอ้โห เฮ้ยสำรวจเออ รู้สึกเหมือนผู้ติดเชื้อ เจ้าเจ้าหน้าที่ เอเจนต์ X ปรากฏไงวะ
เอ่อ Mission Explore the Spawn Carry Experiment Capsule Student Adventure เอ่อ
อะไรแบท
โอ้ยยังงานภาพ
อุ้ยเยี่ยมงานภาพแม่งดีจัดเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย
อะไร subject
อยาก
เราสามารถเชื่อมโยงกันอย่างนี้ได้เหรอ
เอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มึงต้องเห็นกล้องพวกกูมึงเห็นกล้องพวกกูมึงมึงต่อแถวกันอะต่อแถวกันสามคน
ดูหัวดูหัวดู
ไม่นะพี่บีด
หัว
เงย
งื้อไม่เอา
เออ
เดี๋ยวนะว่าหนึ่งมันมีแถบเสียงด้านล่างด้วยใช่ไหมทุกคนลองเงียบดิเราอยู่นิ่งดิ
ไอ้เหี้ย โอ้
โอ้ใช่มีแถบเสียง
โอ้ชิต
อ๋อตอนขยับตอนขยับมันก็มีเสียง
โอเค
ใช่ใช่ใช่แล้วกูจะออกยังไงเนี่ย
กดดีกดดี
กด E พี่
อ๋อโอเค
อ๋อรีเท่ากับภาพสวยนั่นแหละ
เยี่ยบอย นี่นี่มึงดูกูมึงดูกูมึงดูกูมึงดู เยี่ยบอย เยี่ยบอย
จะปาใส่หน้ามึงน่ะ ไม่เห็นท่ากูเลยอะ
เดี๋ยวดูดิอันนี้ดิ เยี่ยบอย
เรา มันให้เราทำอะไรต่อพี่
อันนี้คือน่าน่าจะสอนเราอยู่ว่าแบบหยิบของปลาได้โน่นนี่นั่น
อ๋อ
อ๋อหยิบของปลาทำเสียง
เอ้ย
มึงตายเหี้ยติดกู
อ้าว
อาชีเมทแฮปปี้คัลเจอร์เฮ้ย
เฮ้ย
อม
ไอ้
ไปทำไมละ หึ
เลคิวเลคิวออกไปโดนกระแสไฟฟ้า
อ๋อ
เขาก็ตั้งป้ายอยู่ว่าห้ามเข้าไอโอมึงกันนะ
อุ้ยตัวดีด เออ อมอยู่นี่นี่อมอมอยู่นี่เนี่ยอมอยู่นี่นี่ อยู่ไหนวะอ้าวหาย
อยู่นี่ด้านหลังพี่เนี่ย
Locker may contain useful item มีขวานอะมีขวานอะ iron axe แล้วฟาดไง
กูกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยที่ว่ากูมีไอ้ตัวตัวจุ๊บติดติดตัวตัวเลย
มึงดูมึงดูดูดูหอยโอมดิดูหอยโอมดิ
<laughs>
<laughs>
โอ้โหเราเข้าไป
ไหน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 
ในตู้ได้พี่
ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเราเข้าเข้าไปอยู่ในตู้ได้
ทางนี้ไหนเคน
ไม่เห็นได้เลยโอม
มันบอกให้เข้ามาแล้วมันบอก
พี่กดย่อก่อนพี่แล้วค่อยเดินเข้าตู้
เออว่ะ
เนี่ยผมอยู่ในตู้
เออพี่เห็นแล้วนายโอมเข้าไปในตู้ดิแต่หัวเองเยอะ แต่ <laughs> หัวเองใหญ่ใหญ่ออกมาด้วย ออกมาเถอะโอม
โอ้
เอาเอาเตะ something feel dangerous
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วมัน
นั่น
ตัวนม
นั่น
มัน
นมอะไรนั่นปะใช่ปะ
อะไรน่ะ
ใช่ตัวนมมาพี่
นมนม make noise to may alert the enemy
ดีจ้า
โอ้ชิตโอ้โห
อืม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 เก่งเหรอเก่งเห
อ้าว
แค่เนี้ย
รอเจอกูปาของใส่ดิไอ้เหี้ย
แค่เนี้ยนะ
แล้วทำไงต่อวินนมแม่งเด้งจัด
เดี๋ยวนะมัน jiggle ด้วยเหรอ
นม นมมัน jiggle
What the fuck
ด้วย
จริงเหรอ
jiggle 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 ตื้อตื้อตื้อ
จริงพี่เมื่อกี้
Holy
ตื้อตื้อ jiggle
jiggle อยู่อะ
Holy shit
jiggle ตื้อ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 
Holy shit
อ๋อ
Holy shit
อ๋อมันกูกูเห็นแล้วมันมันไม่ได้อ๋อ
Be careful to avoid detection by the nurse
What the fuck
ระวังการตรวจจับจาก nurse
เจ๊เท่ากับนี่กูกูถือไฟอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะทางขวาคืออะไรอะขวาบนอะ
กูถืออะไรเนี่ย
อ่า
โอ้โห
นั่นไง
โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นใน trailer อยู่ ขามานี่ขามานี่ขามาหากูนี่ขามาหากูนี่
เฮ้ยอย่างนั้นก็ใจดีมันชุบได้อยู่นะ
คานไม่
เฮ้ย
คานมาคานมา
มันกดเลือกคิ้วได้พี่กด E
ชุบเออกดไกลได้กดไกลได้แล้วตรงนั้นคืออะไรอันนี่มีมีแผ่นนั้นด้วยเหรอ
เฮ้ย subject subject
อะ อะไอโอม
เอ้า
อ๋อที่เดิม อ่า
ต่อปะ มึงมาดูมัน jiggle อีกแล้วเหรอเนี่ย
ชอบ
เหี้ยเกมนี้มันไม่น่ากลัวเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ใช่ไหม มันดูมันดูโง่
ถ้าเล่นคนเดียวมันอาจจะน่ากลัวก็ได้พี่
หวังวะ โค้ดเออร์เจอร์ proceed to next floor
อ๋อมีอัน นี้อยู่นี่หว่า
มีติ้งโควต้าเดี๋ยวมีโควต้าด้วยเหรอ เหี้ย
กูก็คิดว่าตัวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ดูผีสิง ไอ้เหี้ย ปิดไงอะ
เป็นไงอะ เอ้ยมึงถอยไปดิไอ้เหี้ย
นี่เหรอ
เอ๊ะ
กดเลย อ๋อนี่เอ้ยใช่ปะไม่ใช่
กดไงวะ
โอ้ยใครวะ
item กาชาหนึ่งทับเจ็ดร้อย และ item กาชาสามพัน ไม่ไม่คือกูปิดปิดปิด elevator ยังไงเอ้ยเย้ย
มันให้ทำหรือว่าอะไรออกไม่ได้วะ
ไปดูดิ
Close elevator ยังไงวะ
เนี่ยกูหาปุ่มอยู่
ใครมันดันวะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อ่ะอ่ะ
How the fuck วะไอ้เหี้ย Close the elevator แล้วมันโค้ดตรงไหนอะ มึงพาเหี้ยอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ยอย่าปั่นฟังกูอย่าปั่นอย่าฟังกู เฮ้ย
กูช่วยมึงไม่ได้หรอเพื่อน
กูว่าใช่ กูว่าต้องดันไอ้ที่นี่เข้ามา
แล้วกูจะทำยังไงอะ
ไม่รู้
มันก็ตายไปแล้วด้วยเหี้ยแล้วกูจะได้เสียงมันพูดอยู่แล้วเป็นวิญญาณตามหลอนกูเหรอ How the fuck วะไอ้เหี้ยพวกมึงใครที่ตายแล้วไปช่วยหาดิไปช่วยหาในเกมดิ ช่วยหาในวิกิอะไรพวกเนี้ย
กูกูหาอยู่มันให้เอาไว้นั่นขึ้นมาจริงไว้ยไอ้เขียวๆอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยกูว่าครั้งนี้เราคงต้อง เราคงต้องเริ่มใหม่แล้วแหละ
เริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่แล้วก็ค่อยตุนของ
เออไอ้เหี้ย กูจะไปรู้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์เราต้องเอามาด้วยอ่ะ
อืมมันดันมาหมดเลยแต่มันมีเสียงไงพวกนี้ก็จะวิ่งตามให้นะ แต่เมื่อกี้เอาตรงๆนะมันวิ่งตามกูไม่ทันนะวิ่งตอนกูดัน
เรียบร้อยโดนอะไรเนี่ย
อ๋อเราเรา
เอ้ยเราเรากลายเป็นเขียวๆได้ครับ
เราเป็นเขียว
อืมอย่างนี้นี่เอง
นี่คืออะไรทำอะไรไม่ได้เหรอ
มันควรมันควรจะแบบว่ามันควรจะไปได้เลยอะมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้อะ
ใช่ไหม
ไม่มันอาจจะเป็นเป้าหมายของเราเพื่อเราต้องดันแคปซูลนี้เข้าไปนู่นเนาะ ถ้าอย่างนั้นนะ
หลับไปนู่นเด็ก ใช่
อ่ะติดติด
ถอยดิถอยถอยปิดซ้ายหน่อยปิดซ้าย
ผมเลี้ยวซ้าย
ไอ้เหี้ยเหมือนกูเจอทับบี้อ่ะ
ปิดซ้าย ปิดซ้ายดิ ปิดซ้ายดิ เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจอทับ
ขับเหี้ยอะไร
ว่าไอเนี่ย ใต้ตู้เนี่ยมันมีของแบบแรงๆอยู่ นี่โมโลทอฟ
อ๋อได้ละ
เป็นแคปซูลขึ้น
อันนี้แหละพี่อันนี้เมื่อกี้มันมีเนี่ยไอ้สีฟ้าๆตรงเนี้ยพี่
เอาไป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 เราจะ ปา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 กูดิฟแล้วไอ้เหี้ย
เออเออเออ
กูดิฟแล้วไอ้สัตว์งานเนี้ย
ไม่น่านะ นี่มันวิ่งฝ่าเข้าไปได้เลยเลย
โอ้ชิบหายโดนแดก
อะ
แล้วไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่เราดันหายไปละ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปในตู้แล้ว
ด้านในแล้ว
ก็ เชี่ยเร็วโคตร
กูดิฟมา
อ๋อนี่เราปิดเราปิดตู้ได้แล้วเราปิดตู้ได้แล้วนี่ตอนนี้
นี่ไงนี่ไงกดตรงนี้ปะโค้ด elevator นี่ไง
เออเออ เออ
เออไอ้เหี้ยมันได้อย่างนี้สิวะ
ง่ายวะ
มันใช้ Unreal Engine ทำทำบรรยากาศมาได้ดีนะเว้ยแต่เกมมันเขาเรียกไงดีมันยังไม่หลอนขนาดนั้นอ่ะ
ไอ้สัตว์ เออมาทำบรรยากาศมันได้หลอนอะ
ใช่ไหม มัน
อืมคือผีมันดูโง่ไปหน่อย
ไอเสียงเสียงตอนเสียงเออเสียงตอนผีมันตายมันแบบมาทำกูแบบสุดขำอะ
มันมัน
ไปพี่แรงสองแล้ววะ
แต่แปลกไหมไม่มันเล่นต่อเดี๋ยววะ
เออมันกดไปเล่นต่อ อันนี้แหละเอานี่เบสเวเลเวลหนึ่งแล้วมันเลเวลศูนย์อยู่
มันไปไหนหมดแล้ววะ
ทางไหนวะทางไหนคือทางไปเอาของไปเก็บวะกูหลงทางไป
นี่ไงทางนี้ทางนี้เฮ้ยตัวอะไรอะ
เนาะ
นายเทวะไอ้เหี้ย นี่มึงดูที่กูเจอดูที่กูเจอตัวใหญ่มากเลย
แต่ว่า ไหนไหนไหน
วาเลนบอลตัวโคตรใหญ่อะ
อีอ่ะ
ตัวไม่ใหญ่มากไอ้สัส
เมื่อ เมื่อกี้มันมีตัวที่มันตามกูมา ตัวเล็ก
อ๋อ จัดการดิ
ๆใช่ไงกูหาไม่เจอเลยซ้ำกูหลงทางนะกูจะมาตรงนี้ได้ แล้วตรงที่มีนับเวลาคืออะไรอมลงไปยัง
นี่น่าอะไรอะข้างหน้าน่าอะไรอะ
ไหน
น่าใครเดินอยู่น่ะ
หน้าไหน
ใช่พี่
ใครเดินอยู่หรอ
ใครเดินอ่ะใครเดินอ่ะเห็นยังใครอ่ะ
อ๋อนี่คนนี้เอง
กูไม่มีของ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 ว้าว
กูมีของกูมีของกูมีของลิฟต์มีของลิฟต์มีของลิฟต์
โอ้ สุดยอดไปเลย
กูมีของเลยกูมีของเลย
หมดแล้วพี่ผมหมดแล้วผมมีสองอัน
ปล่อยมันเดินไปปล่อยมันเดินไปปล่อยมันเดินไปรอเสียนเดิน
โอ้โหเชี่ยเดินตอนเดินแม่งอันนี้ด้วยเหรอ
ปล่อยมันเดินไปก่อนปล่อยมันเดินไปก่อนโอ้ปล่อยมันเดินไปก่อน
ไอ้เชี่ย
รอรอสักห้าวิ
โอ้ตูดแม่งสวยดีว่ะตูดแม่งใช้ได้เลย
ยืนยันตัวเอง
เราครบโควต้านี่ใช่ปะ
เราครบโควต้าแล้วแต่เราอยากเพิ่มเราอยากได้เพิ่ม
ไอ้เขมันตายปะ
ดูดูดูในลิฟต์ดูในลิฟต์ได้ ยี่เกียตายแล้ว
<laughs>
ไปไปหาที่อื่นทำดีกว่า
ไป
กอก้อนแฮน มือของกอก้อนชื่อไม่เท่ดูสร้างสรรค์เดี๋ยวกูชอบว่ะ
ชื่อมันเท่ว่ะ
เออ
เออก็เท่อยู่นะ
เอาอีกว่าเอาอีกว่าเอาอีกว่า
อีกชิ้นหนึ่งคือกูเห็นแต่ว่าเราไม่มีของเป็นตัว
อ๋อมันต้องสู้ใช่ไหม เออแต่เราแต่เราไม่มีของสู้เลยไปดีกว่า
อืม
อ้าวน้องโอม
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลไกลนี่หว่า
โอ้เจ็ดวิไอสัตว์สิบวิไม่ทันละมันตายบ่อยเกิน
ไปมึงสวดมนต์ดีกว่าไปสวดมนต์ไป
ไปไปไป เออ
เจอกันชาติหน้า
มีด้วยนะโอ
<laughs>
ว้ายแย่จังเลย
มึงกูได้ยินเสียงผีปะได้ยินเสียงผีปะปัน
ไอเราก็จำทางเก่งซะด้วยสิ
ไอโอมโอม
ครับ
อันที่มึงไปเอาอ่ะ นั่นแหละอันที่กูตาย ถ้ามึงเห็นศพในน้ำอ่ะนั่นแหละกูเอง กูโดน Nurse วิ่งมาจากไหนไม่รู้เข้าชาร์จจากด้านหลังแล้วกูก็ตายแล้วกูก็ตกน้ำ
ไอ้ชี้ยเป็น employee แล้ววะ
อุ้ยแรงห้าแล้วว่ะไอสัตว์
ความจริงไหมพี่ผมรู้สึกว่าเขาสรรหาใส่จิ๊กโก้มากเลย
ใช่ไหม
ใช่
เจ๊พี่ต้องพูดว่าตูดตูดมันสวยมาก
กูก็รู้แหละว่าอันนี้มัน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 ทำอะไรอย่างนั้นได้แต่แบบ
อุ้ยอุ้ย ไปต่อยข้างบนได้ด้วย
พูดมาจากข้างบนเหรอ
เออเนื้อไม่ต่อยข้างบนเว้ย
โอ
นี่นี่กูเห็นแล้ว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 เนี่ย
้อะไร
เฮ้ยลอยได้ด้วย
ยังไม่มีของปลายังไม่มีของปลาสู้
เจ๋งเจ๋งเจ๋งตัวนี้เจ๋ง
ไม่มีของปังไม่มีของปัง
เจะบอกอ่ะ อ๋อมีช่องมีช่องอยู่
วิ่งไปแล้วพี่วิ่งวิ่งกลับไปแล้ว
กดย่อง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 
แต่มันมีอีกตัวหนึงอะอยู่ด้านหลัง
กดย่องกดย่อง
ย่องนะ ย่องไม่ได้ไข่มันเดินเมื่อกี้
อ่าได้แล้วหนึ่ง
อ้าว อ้าว เฮ้ยแลบลิ้นด้วยตัวนี้
ไดเมสเซจของโอมคือเชี่ยนาตีนด้วยว่ะ โอม
กูเหรอไอ้เหี้ยกูอ่ะไอ้สัตว์
มัน มันก็ดู มันก็ดูมีวาไรตี้ดีนะพี่ตัวนี้
เฮ้ย เออวันแลบลิ้นด้วยว่ะ
สกิลมันน่ากลัว ใช่ไหม
โอเค
เนื้อมีไฟแฝงหัว โอ้ย
เดี๋ยวเก้าวิโอเค
อุ้ย
เอาเรียบร้อยโอ้โหตายสามไอ้สัตว์
อุ้ย
เอ้ยเอาหัวจุ่มน้ำไหมถ้าตายเอาหัวจุ่มน้ำแล้วกันนะกูหัวจุ่มน้ำแล้ว
เอาจุ่มน้ำ เอาจุ่มน้ำเอาจุ่มน้ำ เออ
โอ้ไอ้เชี่ย กูยอมตายเลยได้ปะไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ย
เออ
เท่านั้นพี่อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่า Nurse แต่ละตัวมี finisher ไม่เหมือนกันอะ
เออเนื้อตัวนี้แลบลิ้นนะกูรู้แค่นั้นละดีมากเลย
เออก็ถือว่าทำได้เยอะ
แลบลิ้นออกมาเลียแผลบๆด้วยอะ
เกมนี้เกมผีจริงไหมเนี่ยพี่
เกมไม่หาของเกมผีเลยไอ้เหี้ย พวกเกมมันหาอยู่นะเว้ยไอ้เหี้ย
เช่นบอกว่ากูต้องมาแบกไอ้พวกเชียนี่ ผมตีน
แล้วดูท่าเลี้ยวแม่งดิ หัวแม่งบิด หัวแม่งบิดอะบิดอยู่
มันโยกทั้งตัวเป็นการเลี้ยงที่โยกทั้งตัว
เฮ้ยตัวนี้ถูกจังวะไอ้สัตว์
ยังไม่หายติดลบเลย
แล้วตาหน้าติดลบอีกสามพันอ่ะไอ้สัตว์เอาเดินไม่ดู
ยังไม่หายติดลบ อัพ
จบละ
เออ
ฮะ
ไอ้เหี้ย
พยาบาลมาซ้ำอีกเหรอพี่
กูโดน
อ่า
มันไม่
โดนตัวบนฟ้าแดก
มันไม่มีของปลาเฮียของปลามันไม่มีเลยอะ
ใช่ไหม
เรียบร้อยกลาย กลายเป็นเฮียนี่เลย
อ่าอ๋อไอยเสียงตรงนั้นมันมีอีกมันมีอีกมันมีอีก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 อันหนึ่งนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กูดันมาแล้วกูดันมาแล้วกูดันมาแล้ว
อ๋อโอเค ระวังหัวให้ดีนะมันมีที่ไหนเข้าหัว
อืม
จริงรู้สึกของเราก็เริ่มเยอะแล้วนะ
โอเค ใช่ไหมไป
เออ
ไปเลยก็ได้ไป
เราเราเราจะเอานี้ไปด้วยไหมเนี่ย
เอาไปดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะ
เออเอาไปดิไปดิไปดิ
กูหยิบไปแล้วนะอันนั้นอ่ะเอาไหนอ๋อ
กอก้อนแฮนไอ้เหี้ยไปไปไป
ข้างไหนนำทางไปหน่อย
ซ้าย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 ขวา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 เลยเลยเลยขวาหน่อยขวาหน่อย
ไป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  ไอสปีดลงเลย
โอ้ยเหี้ย speed speed speed
สปีดลงเลย ไอสปีดลงเลย
เร็วโคตร
ปิดประตูปิดประตู
ปิดปิดเลยนะ ไฮสปีดลงแหละ
กูอยากชอบเลยไอ้เหี้ย
นี่ก็ได้แค่ช้าแล้วดิ
<laughs> นี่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 
โอ้ใช่ ไปไปไปแล้วเขาก็เดินไป
เดี๋ยวนะพี่พื้นตรงนี้ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
โอเค เอาละโอ้โหกระโดดแหมความถนัดไอโอมด้วย
<laughs> เอา
อ่ะเชี่ยเอ้ยนี่ไง
เรียบร้อย คานขึ้นมาโอมคานขึ้นมา คานขึ้นมา คานขึ้นมาคานถอยมาเออคานถอยมาคานถอยมา เออเออเออนั่นแหละ
<laughs>
ต้องวิ่งโดดต้องวิ่งโดด
เอ้า
<laughs>
ฮะโดนอีกเหรอ
ต้องวิ่งโดดต้องวิ่งโดด
อะไรวะเนี่ย
คานถอยมาโดม ด่วนๆเลยเอ้ยคานฝั่งนู้นเลยคานฝั่งนู้นเลยคานฝั่งนู้นเลย
อ่ะ
โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ไม่ทันละพี่
มีเวลาสิบวิไอ้เหี้ย
โอเค
เอาไปวิ่งโดด <laughs>
อ่ะ ว้าว
คานฝั่งนู้นเลยคานฝั่งนู้นเลยเออ
ไอ้เหี้ยทำไมกูโดนวะ
โดนเหรอ
เออ
กูเราวิ่งไป
กูก็เดินข้างบนแล้วนะ อยู่ครบใช่ไหม
อยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบ
กูว่ากูวิ่งไปอีกทางดีกว่าทางนี้แม่ง
ข้ามไปฝั่ง
ตายกันหมด
ที่ผ่านละ
เหี้ยตายกันหมดจริง
ไอโอมต้องเอาไอโอมมาก่อนต้องเอาไอโอมมาก่อนไอโอมมันจะตายแล้ว ไอโอมไอโอมไอโอม
ไอ
ไอโอม
ไอ้ปาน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 ไอ้เซียนด้วยเดี๋ยวไอ้เซียนต่อด้วย
เออ
ต้องวิ่งโดดอันนี้ต้องวิ่งโดด
ไอ้
กลับดีกว่าไอ้เหี้ย
เอ
เราจะกลับไงอะเหี้ย
เออได้แล้ว อ๋อนี่มันกลับทางขวานี่กลับทางขวานี่โดดไม้สุดไม้สุดไม้สุด
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
ไปเลยไปเลย วิ่งโดดนะ
โอ้ตายเหรอ
อ่ะไอ้ปานรับกูทางนั้น
<laughs>
<laughs> โอ้ตายโอ้ตาย
ไอโอมันวิ่งโดดได้เท่มากไง
เฮ้ยชุบตรงนี้เลยเหรอ
เออไม่หรอก
จุบได้จุบได้อยู่อยู่กลางอยู่กลางนี่
ว่านะ งั้นก็ไปไปหยิบรถไป
เนี่ยเนี่ยถ้าได้อันนี้หมดก็ไปเลยเอ้ยไปหยิบไปหยิบมาสองอันโครันโครัน
โคราชไป เออ
เอ้ยแต่ตรงนั้นมีเนิร์ดนะ
เออตรงหน้าหน้าหน้ามันมี
หน้าหน้าหน้า
Nurse อยู่
เคลียร์ก่อนไหม
งั้นเดี๋ยวกูกูไปไวกูไปไวเดี๋ยวกูไปก่อนก็ได้
เออพุ่งไปไวไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงค่อยมา
ไม่
อ่ะได้ได้
ช่วยกู
กูถือกูถือถือถือนั่นก่อน
เดี๋ยวกูดันไปเรื่อยก่อน
รอละ
แต่กูจะทำกลับไม่ได้อะ
ขอให้เก็บได้ปืนด้วย นั่นแหละมันมี mark หน้าแบบอยู่พอได้อยู่ไม่แย่มาก มันจะไหนวะ
ช่วยด้วย
วิ่งไปทางนี้เหรอไม่วางทางนี้ได้วะ
ขวาเลยปะ
ซ้าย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 
เออใช่ใช่ใช่
ไปไปนี่ไปก่อนเนื้อจะเกิด
โอเค
โอ้ยมุมสวย
<laughs> แล้วแล้วเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ต้องไปทางที่มีโดดไอ้เหี้ยผมก็โดดไม่ผ่านสักทีแม่งตายห้ารอบไอ้เหี้ย
ถ้าว่าขนศพกลับมาไม่ได้น่าจะ
ปกติดีดีดี
เออถ้าขนส่งกลับมาได้น่าจะดีแต่มันขนไม่ได้
เสียดายตรงนี้แหละ
อย่างน้อยก็ให้แบบลากมาก็ได้
เออ
อืม
เก็บดิเก็บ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 ไว้เก็บไว้เออ
ปืนเป็น ปืนเป็นเสียงเพลง
กูน่าไปเสียเพลง
อ่าไอโอม
<laughs> กูเก็บไปในนี้
อุ้ยโอ้ยโหถนัด สุด
กูเซียนกูเซียนละไอ้เหี้ยกูเซียนละ
กูเดินอ้อมทางอื่นดีกว่า
อ่ะอ่ะงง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 ง
มึงคามได้สุดเลยมึงคามได้สุดเลย คามได้สุดเลย
ไม่ไม่ไม่ยิ่งช้ายิ่งช้ามันยิ่งชุบช้าหรือเปล่า
อ๋อโอเคโอเค
ไม่แน่ใจชุบช้ามันเกิดจากอะไรบ้างไง ตายซ้ำหรือว่ายิ่งชุบช้าหรือเปล่าอะไรเลยไม่รู้ อันเงี้ย
ไอ้เหี้ยเขตไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูโดนด้วยเลยไอ้เหี้ยเขตชิบหายแล้วไม่มีใครมาช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยสุดท้ายนิดเดียวเลย
ชิบหายแล้ว
อ่ะ อ่าเงี้ยเงี้ยเงี้ยอ่าเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไอ้เหี้ยเขตไอ้สัตว์
อ่า
ไอ้เหี้ยมันทุกคนมาช่วย
อ่า
มันทุกคนมาช่วย
อ่า
ไอ้เฉย ใครดูดตีน
ไอ้เหี้ย
มันไม่ควรโดนนะ
คนไม่ช่วยแม่งยังตายเลยสัตว์
อ่าเงี้ย อ่าเงี้ย
คือคือกูจะรอดแล้วเมื่อกี้กูจะรอดแล้วกูไปถึงแบบไป safe zone แล้วอ่ะไอ้เหี้ยเขตหวัดมาไอ้เหี้ยเขตอาเงือกอาเงือก กูโดนกูไปช่วยเขตนั่นแหละไอ้สัตว์กูโดนเลย แล้วกูเห็นใครมาวะไอ้เหี้ยโอมบ้างไอ้เหี้ยโอมเดินมาต่อ กูเห็นแม่งอาเงือก ไอ้เหี้ยแม่งอาเงือก
เห็นน้องโอมไม่ตายต้น ตายต้นทางเลย
เออพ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 อ
เกลือ